สวัสดีครับ ผมซันจาก Bob Space นะครับผม คืออธิบายก่อนว่า Bob Space เนี่ยเราจะทำอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเป็นเหมือน co-working space คือว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีแบบโปรเจกต์ Bitcoin ที่สนใจหรือที่อยากจะทำเนี่ย ก็แบบมาเสนอกับพวกเราได้ แล้วก็จะแบบเสนอพวกสถานที่หรือว่าเป็นการ funding ให้ครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับเรื่อง ขุด bitcoin ครับ อย่างก็คือเราก็จะแบบเหมือนขุด bitcoin ด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อ bitcoin จากเรา ได้ด้วยเครื่องขุดจากเราได้ด้วย เราจะมีเคสอย่างเช่นที่เชียงใหม่ที่ว่าแบบเหมือนพวกชาวบ้านชาวเขาอะไรพวกนี้ครับเขาแบบใช้โซลาร์เซลล์แล้วแบบมันมีไฟเหลือไฟเกินเวลาตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเครื่องขุดของเราเนี่ยไปขุดตอนกลางวัน เวลาที่ไฟมันเกิน แล้วก็ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็เอามาขุดได้เหมือนกันเอาไว้เป็นเหมือนฮีตเตอร์ในตัวครับก็จะได้ทั้งความร้อนแล้วก็จะได้ทั้ง sat ด้วยครับ
มันมีการแบบหมุนเวียนพลังงานว่าแบบเอาจริงความร้อนจากการขุด bitcoin มันก็ไม่ใช่เรื่องแบบ ที่นายจะบอกว่า ขุด bitcoin ทำให้โลกร้อนนะ <laughs> ขนมเฟียดไม่ดีต่อสุขภาพและเสรีภาพเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ ทอฟฟี่เค้กมีขาย
ปนายครับจากทอฟฟี่เค้กครับผมทอฟฟี่เค้กชลบุรีครับ
ขนมอร่อยขนาดที่แบบว่าอาจารย์ยังพูดว่าเป็น street food ที่อาจารย์ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อกิน หุยเค้กราคา1,300หาที่ไหนจะได้เนี่ย แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะฮะแบบที่
อาจจะกินกาแฟแล้วข้าง
อ๋อ พี่ตั้มเอามาฝากแล้วแบบกลิ่นหอมมากผมก็เลยต้องโอเคต้องมาซื้อแล้วแหละเอาสัก2 กล่องแล้วกันฮะ มาเราจะมาชำระเงินด้วย Lightning กันนะฮะอุ้ยซื้อเค้กหมดเป็นหมื่น เฮ้ยอันนี้เร็วแฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะโอ้ย น่ารัก
กำลังจะ6สาขาครับตอนนี้มี5สาขาอยู่ชลบุรีอมตะบางแสนพัทยาศรีราชาและกำลังจะเปิดอีกที่หนึ่งที่ระยอง
อ๋อระยองนะครับผมก็รับ Lightning เหมือนกันใช่ไหมครับผม
รับ Lightning รับ Lightning ทุกสาขาครับใครผ่านไปผ่านมารบกวนเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวเชิญนะก็แวะมาชมกันได้ฮะสินค้าจากทาง ทอฟฟี่เค้กชลบุรีเนาะก็ขอขอบคุณบูธด้วยครับผมขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับผม
บูธนี้ก็จะเป็น Bitcoin Legacy นะครับ ก็บริษัทนี้ก็จะมี CEO เป็นอาจารย์ตั้มของเราเองครับ Product หลักๆนะครับใน Bitcoin Legacy ก็ตามชื่อเลยครับ Legacy ก็คือการส่งต่อมรดกนะครับ ก็จะเป็นการนำระบบ Multi-Sig ครับ มาช่วยในการทำให้ตัว ผู้ใช้ Bitcoin เนี่ยสามารถส่งต่อมรดกได้ ส่วนตัว Bitcoin Legacy เองเนี่ยครับ ก็มา support กับคนที่อาจจะยังไม่ใช่ Hardcore Bitcoiner ครับ เราก็จะเข้ามา support เขาตรงนี้เนี่ยให้สามารถที่จะส่งต่อทรัพย์สินตรงนั้นนะให้กับตัวลูกหลานหรือทายาทได้ด้วยครับ
เอาจริงก็เข้ากับธีมงานเลยนะ เพราะว่าธีมงานเราก็คือแบบ Bitcoin Adoption ใช่ไหม Road to Adoption เพราะว่าหนึ่งใน Adoption ของเราก็คือการก็คือเอาจริงแล้ว Bitcoin อ่ะมันเป็นหนึ่งใน generational wealth อ่ะที่แบบว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่เราเลือกที่จะบรรจุ ความมั่งคั่งของเราเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานได้ก็ พี่คิดว่าส่วนตัวแล้วมองว่ามันมีปัญหาติดขัดอะไรไหมครับในการแบบผลักดันและกันผลักดันให้ตัว Bitcoin เนี่ยเป็น generational wealth ในประเทศไทย
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่ผมคิดว่า มีความจำเป็นเนี่ยครับ มันคือความรู้ความเข้าใจครับ เพราะว่า ตัว Bitcoin เองเนี่ยถือเป็นเรื่องใหม่พอสมควรนะครับสำหรับ บุคคลทั่วโลก Bitcoin เนี่ยถ้ามีความรู้ความเข้าใจกับมันนะครับ จะรู้ว่า value มันมาจากไหน แล้วก็เมื่อทุกคนเข้าใจอะครับ เรื่องกฎหมายหรือต่างๆเนี่ยครับที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยครับ
มันมาทีหลัง
มันจะตามมาเองครับ เพราะว่าความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ